คุณเหรอครับพี่น้องโอ้ยคุณปลาหลายอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นปลาซิว ต่อแล้วต่อแล้ว โอ้ยพี่น้องเลย เงี้ยหลุดพี่น้องเงี้ยหลุดเงี้ยหลุด เอาไหมพี่น้องเอาไหม สวัสดีครับพี่น้องฟองไฟสกุลสุขคนครับพี่น้องมาพบมาพอกันเลยครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหนามนครับพี่น้อง มื้อนี้มาพอกันย่ำสวยๆย่ำไม่บายนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งการตกปลาของหนุ่มหนามนครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิได้ปลาไปต้ม ไปกินบ่ครับพี่น้อง แต่มีทีมงานมากครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเจครับมาตกปลาครับ
ทีมงานครับนี่ครับผม ปลา นี่เป็นพี่ปุ๊ครับผมเป็นเซียนตกปลา นี่ครับผมพี่ปุ๊ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
ปูครับผมเมื่อกี้
มือหนึ่งเลยครับนี่ครับผม
นี่ครับมือเดียวครับผมมือเดียว
ครับ มาหลุ่นมาชมกันพี่น้อง ทีมงานตกปลาครับ อันนี้ตกโดนไปพี่ปุ๊ ตกนานยังครับ
อ๋อ สัก
ครึ่งค่อนวันแล้วเหรอ
ครึ่งของวันแล้วครับผม
โอ้ ปลายังไม่ทันตอดจักตัวอยู่พี่น้อง ดูนะเบิ่งใจเย็นได้พี่น้องนะ เจเจตกไป ตกใส่เยอะใส่เยอะ ดูนะครับผม บรรยากาศสวยงามเมื่อเก่าบางนี้ครับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้ ธรรมชาติ สวยงาม วันนี้แดดไม่มีเลยพี่น้องแดดไม่มีเลย ดูนะครับผม เจเจเซียนน้อยครับ เซียนตกปลาที่นี่เลยเนี่ย เจ ว้าวเท่เลย มันสีได้ป่ะล่ะอาจารย์ปุ๊โอ้กินแล้วกินแล้วลูกกินแล้วเจ กินแล้วนะ โอ้ยได้แล้วพี่น้องได้ไหมพะนะว่า นี่ครับพี่น้องเหยื่อปลา อาหารเม็ด ไหนเจ๊ ติดเหรอ นี่ครับผม อาหารเม็ดอาหารปลาดุกครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อปลาเป็นแต่ละตัวนะพี่น้อง <laughs> ลองมือยังน้อยกัน ว้าว ปลามันขึ้นตรงนู้น ฝนเริ่มตกแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย มื้อเช้าตกแห้งๆพี่น้อง ตกแห้งขนาดมื้อเช้า ว่าเลยตอดอยู่ครับพี่น้องปลา บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมาม่วนนำกันครับ แต่ว่าคิดว่าอาจสิได้ครับพี่น้อง เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว โอ้ยพี่น้องเลย เงี้ยหลุดพี่น้องเงี้ยหลุดเงี้ยหลุด เอาไหมพี่น้องเอาไหม